เราเคยสงสัยไหมคะว่า ตัวเราเนี่ย เกิดมาเพื่ออะไร ทำไมเราถึงเกิดมา มันเป็นอะไรที่ ซับซ้อนและก็น่าค้นหา และทุกๆคนบนโลกใบนี้ อยากจะมี ชีวิตที่ดี อยากจะมีความสุข อยากพบเจอความมั่งคั่ง อยากจะมีชีวิตที่สบาย เราทุกคนก็ ไขว่คว้าหา สิ่งดีๆให้กับตัวเอง ตัวพี่ต้นไม้เองก็เป็นนะคะ ตัวพี่ต้นไม้เองเนี่ยตั้งแต่พี่ต้นไม้จำความได้ พี่ต้นไม้ก็ อยากให้ชีวิตของพี่ต้นไม้ดี อยากมีงานดีๆ แล้วก็ ถูกสอนมาว่า ให้เรียนเก่งนะลูก โตมาเราจะได้เป็นเจ้าคนนายคน ทุกๆครั้งที่พี่ต้นไม้ได้ยินคำนี้นะคะ คุณพ่อพี่ต้นไม้ก็เคยบอกพี่ต้นไม้ว่า เรียนเก่งๆนะลูก โตขึ้นมา จะไม่ได้ลำบากเหมือนพ่อกับแม่ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ของพี่ต้นไม้เป็นคนชาวนาเนาะ แล้วก็ตอนเด็กสมัยก่อนน่ะ พี่ต้นไม้น่ะ เดินไปโรงเรียนนะคะ เป็น มีชีวิตที่แบบ ลำบากอะเนาะ เราก็ไม่รู้เนาะ เราก็ไม่รู้ว่า อะไรเป็นอะไรนะ เมื่อก่อนเนาะ ตอนที่เราเป็นเด็ก เราก็ มีความคิดแล้วก็มีเป้าหมายเหมือนกันนะ พี่ต้นไม้ คือเป้าหมายของพี่ต้นไม้ก็ พี่ต้นไม้อยากจะเป็นคุณครูนะ ตอนที่พี่ต้นไม้2 ขวบพี่ต้นไม้จำได้ แล้วก็ พี่ต้นไม้เคย จินตนาการนะคะ จินตนาการว่า พี่ต้นไม้ได้มาอยู่ประเทศเยอรมันนี่แหละ แล้วพี่ต้นไม้จินตนาการว่าพี่ต้นไม้อยากจะ เห็นหิมะ แล้วก็พี่ต้นไม้จินตนาการว่าพี่ต้นไม้เห็นหิมะ แล้วก็ได้อยู่ ประเทศต่างประเทศเนี่ย แต่ไม่ได้ระบุนะว่าเป็นประเทศเยอรมัน แต่ว่าในหัวของพี่ต้นไม้ตอนนั้นมันมีภาพแล้วนะ มันมีภาพ แล้วทีนี้เรื่องนี้ เกี่ยวโยงกับเรื่องของ กฏแรงดึงดูด และก็การจินตนาการหรือการตั้งเป้าหมายนะคะ เรารู้ไหมคะว่าตัวเราเนี่ย เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ และก็ในตัวเราเนี่ย มีอะไรที่วิเศษ แล้วก็ยิ่ง ดวงจิตของเราเนี่ย จิตวิญญาณของเราเนี่ย ไม่เคยตาย แต่เราไม่รู้ว่า เราเกิดมากี่ภพกี่ชาติ เราไม่สามารถรับรู้ได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเราเข้าใจเรื่อง ของ จิตวิญญาณ การใช้ชีวิต แล้วก็กฎแรงดึงดูดนะคะ ชีวิตของเราจะง่ายขึ้น คือตัวพี่ต้นไม้เองก็ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณ ครูบาอาจารย์ที่ได้ สอนและก็แนะนำเรื่องจิตวิญญาณ หรือพี่ต้นไม้ก็ได้เข้าไปเรียนหลายๆช่องบน YouTube ได้เรียนรู้แล้วก็ขอบคุณพี่ต้นไม้ได้เข้าใจชีวิต แล้วก็พี่ต้นไม้อยากจะมาแบ่งปันให้คนที่ ไม่เจอความสุขแล้วก็พบเจอแต่ความลำบาก พบเจอแต่ความเครียด จริงๆแล้วทุกคน ไม่ได้ลำบาก ทุกคน เกิดมามีความมั่งคั่ง ร่ำรวยอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว แต่เราไม่รู้ เราคิดว่าเราต้องทำงานหนักเท่านั้นเราถึงจะได้เงิน เพราะว่าเราถูกสอนมาอย่างนั้น เพราะว่า บรรพบุรุษของเรา ปู่ย่าตายายถูกสอนมาว่าต้องทำงานหนักทำงานเยอะๆเราถึงจะได้เงิน ทุกวันนี้นะคะ เราเคยเห็นไหม เราสังเกตไหม คนที่ เขาร่ำรวยเนี่ย เขาไม่ทำงานหนักหรอก คีย์สำคัญ การที่เราจะมีความสุขหรือร่ำรวยได้เนี่ย ฟังดีๆนะ เรา ต้องเป็นคนที่ เขาเรียกอะไร อารมณ์ดี คิดดีกับผู้อื่น อย่าอิจฉา แล้วก็ พอใจในสิ่งที่เรามี ขอบคุณในสิ่งที่เราได้ แล้วก็ สำนึก รู้คุณกับ คนที่มีบุญคุณกับเราไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ หรือที่ทำงาน หรือคนที่ให้ความรู้เราบนโลกออนไลน์ ทุกๆคนนะคะ ที่เขาช่วยเหลือเราเนี่ย เราต้องขอบคุณเขา และก็อย่าลืม ขอบคุณ ธรรมชาติด้วยนะ ขอบคุณต้นไม้ ขอบคุณดิน ขอบคุณทุกอย่าง ขอบคุณ เงิน ขอบคุณ ท้องฟ้า ขอบคุณลม ขอบคุณฝน ขอบคุณลมหายใจ สิ่งที่สำคัญนั้นก็คือ ขอบคุณ ตัวเอง โอเค พี่ต้นไม้จะสรุปเรื่องของ จิตวิญญาณ แล้วก็เรื่องของกฎแรงดึงดูด แล้วก็เรื่องของธรรมชาตินะคะ เรื่องของ กฎแรงดึงดูดเป็นเรื่องของธรรมชาติ ถ้าเราเข้าใจชีวิตแล้วก็ เข้าใจตัวเอง กฎแรงดึงดูดจะทำงานผ่านความรู้สึก เรา สามารถเลือก ความรู้สึกดีๆ เลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเอง เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเราเจอเรื่อง ไม่ดี หรือสิ่งที่เข้ามากระทบ หรือสิ่งที่เข้ามากระทบจิตใจของเราเนี่ย ให้เรา ยอมรับแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วสิ่งนั้นก็จะผ่านไป แล้วเราก็มองหาสิ่งดีๆเข้ามาแทน คิดดีทำดี เราเคยได้ยินไหมคะว่าการคิดดีทำดีเนี่ย เรื่องดีๆก็ จะเข้ามาหาเรา มันเป็นเรื่องจริง เราลองทำนะคะ เราลองเป็นคนที่อารมณ์ดี คิดดีทำดี ไม่คิดร้ายกับคนอื่น แล้วก็ช่วยเหลือคนอื่น ในสิ่งที่เราควรช่วยเหลือได้ ไม่ว่าจะเป็นการ ดูคลิปให้เพื่อน หรือ ไปช่วยเพื่อนทำชั่วโมง ถึงแม้ว่าเราช่วยเพื่อนเล็กน้อย เราก็จะได้รับบุญบารมีนะคะ ข้อสำคัญนั้นก็คือ เราจงเป็นคนที่ รู้จัก ขอบคุณ ทุกๆอย่างบนโลกใบนี้ ขอบคุณค่ะ